หางัวนะ แต่ประเด็นคือเราไม่เจองัวนะ ซึ่งก็ มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลย ตอนนี้ผมก็น่าจะต้องหางัวนะ ประเด็นคือ งัวเอาจากไหนวะ ผู้ช่วยรู้ไหมว่างัวเอาจากไหน
งัวเอามาจากบนหัวคุณไง
พูดอย่างนี้ต่อกับผมเถอะ
เอามาดิ
มาดิคนละหมัดกัน
มาดิ
คนละหมัดคนละทีกันดีกว่า ยาวไปเล่นอะไรมั่วซั่วนะผู้ช่วยอ่ะ
ทำไมครับ
ชาร์จ
enchant ได้ครั้งเดียวเหรอ
ครั้งเดียวก็อย่าถ้าอยาก enchant หลายครั้งมันต้องถอน enchant ก่อนดิ
ตอนนี้
ผมก็ไม่ถอนไม่เป็นอ่ะเหมือนต้องใช้ตัว enchant ป่ะ แล้วก็เอาสมุดมาใช้
นะ
ฮะ
มานี่หน่อยไปไหน
ผมหามออยู่ครับ
มอ
มอไปไหนไม่รู้ว่าแต่รู้มออยู่ไหนนั่นแหละ
มาลองตีหน่อยได้ไหมอะ
ผมเลือดเดียวผมคุณตีสิผมตายอ่ะ
อ๋อได้เวลาคุณว้ามาก็ได้ คุณ
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ นิดเดียวเอง แตก
เลือดน้อยไง
แล้วทำไมผมเกิดเนี่ยอ้อคุณ เออ แล้วผมไปทำไมผมไม่รู้ว่าผมเป็นตัวนี้วะเนี่ยเอาช่างมันกัน
คุณว้ามาดิ
เอามาได้
ว้ามาจีว้าไหมครับ
ไม่อยาก warp ครับ พอดีผมต้องหางูเลย
ว้าใช่ไหมงั้นผมก็ว้าเอง กลับบ้าน
<laughs> แล้วผมอยู่นี่ดีประเด็น จังนี้ผมเกิดแถวนี้นะดีนะผมคิดถูกที่ผมสร้างบ้านใกล้ๆจุดเกิดนะ เฮ้ยเป็นซีคนใหม่คนเปล่าเนี่ย
บ้านเรา
ขอดูก่อนนะ
รังหนูรังควายรังหมาอีกโอ้ย
ไม่พูดอย่างนั้นนะบ้านเรานะ อะไรของเขาวะ
อ๋อกำลัง
ผมอยากผมอยากอัปเกรดอันช้าอะผู้ช่วย
เก็บไม่ได้
คุณมีคุณจำหมู่บ้านเก่าได้ไหม
จำบ่ได้
แล้วเจอหมู่บ้านใช่ไหม
ไม่รู้
แล้วเคยเจอหมู่บ้านใช่ไหม ก็เคยแต่เคยแหละเพราะว่าสมุดออกมาไม่ได้ไงผมก็รู้เหมือนกัน แค่ได้ผมเจอจากหมู่บ้านแน่ๆที่รู้คือ ผมจะเอามาจากไหนดีงัวเนี่ย
เฮ้ยผมเจอกระดูกครับ
ช่วย
อะไร
เดี๋ยวผมขอไปหาวัดปิดแป๊บวัดปิด
เฮ้ยผมอยากต่อสู้กับปลานีโม่อ่ะไอปลานั้นมาดิมาดิเดี๋ยวมีดาบแรงด้วย
หมูขอเหอของอ่ะเหอของ
เฮ้ยนี่ไงไอปลาโง่อุ้ยไม่ได้ตัวนี้น่ารักเกิน มันไม่ทำร้ายผู้คน ไปสู้กับเดซี่ดีกว่า เดซี่
เออนะฮะ
ปลาเดซี่นี่มัน
เดี๋ยวมานะผู้ช่วย ซึ่งผมต้องหา
ปลานี่
สิ่งที่เรียกว่ามอก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องพามอกลับบ้านแป๊บไม่งั้นบ้านเราคงจะต้องหาอัปเกรดนานแน่
โคตรอืดอะคุณ
ๆปลาเนี่ยอืดปลาอืดเหรอท้องอืดเปล่า
ปลามันตู้แตก
อย่างงี้ต้องกินในนู่นแล้วตากระ
ปลาที่คุณเกลียดผมกำลังติดต่อยกับมัน
โอ้ต้องขอให้ต่อยชนะ
ต่อย
คนอะไรว่ามีดาบแต่ไม่ยอมใช้
นี่ไงใช้ดาบอยู่โง่
ก็คุณบอกว่าต่อยไง คุณบอกว่าต่อยใช่ไหม
เออ
ต่อยที่คุณหมายนี่คือยังไงเอาดาบต่อยเหรอ
เออมา ไอ้มาโง่นะไอ้ปลาโง่
อุ้ยอย่างน่าป่องอุ้ยตรงนี้โอ้โหไปช่วย ช่วย ตรงนี้มันโคตรจะรู้สึกสงบสุขเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยนอกจาก
โอ้ยไอ้ปลานี่ดิบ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 อ้ามันตีได้ตูดดากตูดดาก
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วตัวปัญหา
ว้ายไม่นี่ตันเว้ย
สวยแล้วสวยแล้ว คอยตายแน่คอยตาย
สม
โอ้ยตายว่ะ
นา
แล้วประเด็นคือ enchant ที่ผมใช้นี่โคตรกากเลยอะ
นอนดีกว่าเว้ย นอนดีกว่าเว้ย
รอผมด้วย ผมอยากเกิดที่บ้านแล้วอะไม่อยากเกิดกลางทะเลทรายอะ เออผมอยากเกิดตรงทะเลทรายอยากเกิดเตียงนุ่มๆของผม เฮ้ยผมจะเอาไงกับปลานั่นดีวะขนาดเรา enchant เหรอ เพราะไม่ได้เกี่ยว enchant เราเกี่ยวด้วยความดวงเกลือว่าเราอะ ดวงเกลือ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 เลยอะ เออใจเย็น เออเป็นไรเนี่ย หมางงเลย สงสัยเป็นไก่
เอาล่ะเดี๋ยวเราก็จับเชือดคอกินเลย
หมาเองนะเฮ้ยทำก็ได้ลงคอ
เฮ้ย ไก่น้อยอยู่ด้วยดิเอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ย อยากเสียสละเหล็กไหมผู้ช่วย
อืม
ผมอยากทำให้หนูอ่ะ
ทำอะไร
Anvil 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 นี่เราต้องใช้อะไรนะ
หมูแดงหมูแดงหมูแดง
ไม่ดี เราต้องใช้ anvil นี่ผมต้องใช้ อันเนี้ยโคตรเยอะ แล้วประเด็นคือมันเยอะโคตรๆทำไมเสียงของมัน